สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะอาทิตย์ที่แล้วชอบหนังสือที่พวกเราแนะนำกันหรือเปล่าคะ
หวังว่าคงถูกใจกันหมดทุกๆคนเลยนะคะ
แล้ววันนี้น้องเชียร์เชียร์มีหนังสืออะไรมาแนะนำพี่ปิ๊งกับเพื่อนๆกันอีกคะ
อ้าววันนี้หนังสือของเราพูดได้ด้วยนะคะ แล้วก็น่ารักด้วยนะคะพี่ปิ๊ง
พูดได้ด้วยเหรอคะ พี่ปิ๊งอยากเจอตัวเขาซะแล้วสิ
ก็นี่นะคะบุญโตหมูเพื่อนซีค่ะ
อย่าหนีนะ
สวัสดีค่ะคุณครู
อืม หน้าที่ของเด็กดีมีอะไรบ้าง
บุญโตหมูเพื่อนซี
น่ารักไหมคะพี่ปิ๊ง
อ่าน่ารักจริงๆด้วยจ้าเชียร์เชียร์หมูอะไรพูดได้ด้วยเนี่ย
ชีเชียรู้ว่าเขาทำหนังสือมาสามเล่ม แล้วเล่มที่สี่ก็จะออกเร็วๆนี้แล้วนะคะ
โห แฟนพันธุ์แท้มาเองเลยนะคะเนี่ย
ก็คุณบุญโตอ่ะเขาเป็นหมูอัจฉริยะมากๆเลยนี่คะพี่ปิ๊ง ทั้งเก่งทั้งใจดี ชีเชียยังอยากเอามาเลี้ยงที่บ้านสักตัวหนึ่งเลยล่ะค่ะ
โอ้โหท่าทางน้องเชียร์เชียร์จะติดการ์ตูนเรื่องนี้มากเลยนะคะ
ก็มันสนุกจริงๆนี่ค่ะพี่ปิ๊ง ไม่เชื่อเราก็ลองไปดูภาพบางส่วนของการ์ตูนเรื่องนี้กันเลยค่ะ
บุญโตหมูเพื่อนซี
คุณบุญโตเนี่ยเขาเป็นหมูดีมีคุณธรรมค่ะ ในเรื่องเขาจะเป็นเพื่อนซีกับผักบุ้ง ซึ่งเป็นเด็กที่ค่อนข้างซนเหมือนอย่างน้องเชียร์นี่แหละค่ะ แต่บุญโตเนี่ยก็จะคอยช่วยสอนช่วยให้คำปรึกษาแก่ผักบุ้ง โดยอิงข้อคิดเนื้อหาต่างๆ ตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาใส่ลงไปในเนื้อเรื่องได้อย่างแยบคาย ทำให้ธรรมะไม่เป็นยาขมของเด็กๆ อย่างที่เคยแล้วค่ะ เพราะบุญโตของน้องชิเชียเนี่ยสนุกที่สุดในโลกเลย
วาเท
มิ กราบ
บุญโต ครับ
ดีจังเลยนะจ๊ะการ์ตูนที่น่ารักน่ารักแล้วก็สอดแทรกธรรมะอย่างเนี้ยเนี่ยพี่ปิงก็เพิ่งเคยเห็นหมูที่สวดมนต์ได้ตัวแรกของโลกนะคะ
เพราะมันสนุกอย่างนี้เนี่ยนะคะ เขาเลยทำบุญโตออกมาเป็นหนังสือด้วย เพื่อนๆที่ชื่นชอบบุญโตเหมือนน้องเชียร์จะได้พกพาบุญโตไปอ่านได้ทุกที่ทุกเวลาเลยยังไงล่ะคะ
อ๋อพี่ปิงอยากได้บ้างจังเลยอะเชียร์เชียร์ทำยังไงดีอะ
ไม่ยากเลยค่ะพี่ปิ๊ง วันนี้น้องเชียร์มีหนังสือมาฝากเพื่อนๆกันครบเซตเลยนะคะ ตั้งแต่เล่มที่หนึ่งถึงเล่มที่สามเลยค่ะ
จริงเหรอคะให้พี่ปิงชุดหนึ่งนะเชียร์เชียร์นะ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 
ได้สิคะพี่ปิ๊ง เพื่อนๆทางบ้านก็มีสิทธิ์ได้ของรางวัลเหมือนกันนะคะ แต่ต้องตอบคำถามเชียร์ให้ได้ก่อน ชื่อเรื่องก็บอกแล้วนะคะว่าบุญโตหมูเพื่อนซี เพราะฉะนั้นเชียร์อยากรู้ว่าบุญโตเนี่ยเป็นเพื่อนซีกับใคร ทราบคำตอบแล้วหลังจบรายการโทรมาที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า เก้า สี่ ศูนย์ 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 ห้าสายแรกเท่านั้นที่ตอบถูก จะได้รับของรางวัลสุดพิเศษ หนังสือบุญโตครบเซตไปเลยค่ะ อ้าวพี่ปิ๊งทำอะไรอยู่คะ
พี่ปิงก็กำลังโทรศัพท์อยู่อะสิคะถ้าเกิดกดช้าเนี่ยไม่ทันแน่ๆเลยนะคะเนี่ย
ไว้หลังรายการก่อนสิคะ ไม่งั้นเชียร์ไม่ให้ด้วย เพราะต้องตั้งใจฟังเราสองคนก่อน
อ่าใช่ค่ะก่อนจากกันไปวันนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะใครมีหนังสืออะไรที่น่าสนใจก็สามารถแนะนำพวกเราสองคนได้ตามอีเมลที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยค่ะสำหรับคราวหน้าพวกเราจะมีหนังสืออะไรที่มีสาระและก็ happy happy มาแนะนำก็อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลากันไปก่อนแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ